การขอบคุณแล้วก็การสำนึกรู้คุณเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อย้ายสภาวะ ความรู้สึกขาดแคลนไปสู่สภาวะความรู้สึก เอ่อมั่งคั่งเหลือเฟือได้ เพราะว่าเราเนี่ยย้ายจุดโฟกัสจากจุดขาดแคลนไปสู่เอ่อจุดที่เรามีจุดที่เรามั่งคั่งเหลือเฟือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราดันไปโฟกัสว่าเราอยากจะมีเงินเท่านี้ แล้วเรายังไม่มีใช่ไหม ในชีวิตจริงมันยังไม่มี เท่ากับว่าเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่มี เราก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่มี เรายังขาดแคลนอยู่ แล้วเราก็ยังอยากจะได้อยู่ ซึ่งคำว่าอยากได้ มันก็คือการขาดแคลนนั่นเอง เมื่อเรารู้สึกขาดแคลน เรารู้สึกอยากได้เนี่ย เราจึงสั่นสะเทือน เอ่อ คลื่นความถี่ เราสั่นสะเทือนพลังงานออกไปใน เอ่อ ความถี่ที่มันเป็นด้านลบ มันก็เลยดึงดูดเรื่องราวที่ลบๆเข้ามาเพิ่ม แต่ วิธีการที่เรา ย้ายความรู้สึกเป็นความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึก เอ่อ กตัญญูสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย เท่ากับว่าเราย้ายคลื่นความถี่มาสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ เราย้ายคลื่นความถี่มาทางด้านบวก แล้วเราก็สั่นสะเทือนคลื่นความถี่สั่นสะเทือนพลังงานของตัวเราเองเนี่ยไปทางด้านบวก วิธีการง่ายๆที่จอยได้นำมาใช้ก็คือ เอ่อ จอยจะสำนึกรู้คุณหรือว่าจอยจะขอบคุณเวลาที่จอยไปซื้อข้าว เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆที่จอยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเราสามารถเปลี่ยน เอ่อ ความรู้สึกของความขาดแคลนเนี่ยไปสู่ความรู้สึกของความมั่งคั่งเหลือเฟือได้ยังไง ก็คือใช้วิธีการง่ายๆแบบนี้ละค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา นำเงิน ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท ไปซื้ออาหาร ไปซื้อน้ำเนี่ย ทุกครั้งที่เราเอาเงินจำนวนเนี้ย จ่ายออกไป แล้วเราก็จะได้น้ำกลับมาถูกไหม เราจะได้อาหารกลับมาทำให้ร่างกายเราอิ่ม ทำให้ร่างกายเราสดชื่นเนี่ย ให้เราเนี่ยขอบคุณจำนวนเงินที่เราได้จ่ายออกไป อีกทั้งให้เราขอบคุณทั้งน้ำและอาหารที่ทำให้เราเนี่ย มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น สดชื่นขึ้น อิ่มขึ้น เนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่ สามารถจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็เป็นการย้ายจุดโฟกัสว่า ตอนนี้เรากำลังโฟกัส ในสิ่งที่เรามีอยู่ เราขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ หรือแม้แต่เป็นวิธีการอื่นง่ายๆ เช่น เอ่อ ถ้าเราขับรถออกไปข้างนอกเนี่ย เท่ากับว่า เราเนี่ย สามารถที่จะเดินทางไปไหนด้วยความสะดวกสบาย เพราะว่ารถคันนี้ใช่ไหม แสดงว่าเราเนี่ย มีสิ่งนี้อยู่แล้ว เราไม่ได้สั่นสะเทือนความรู้สึกของความขาดแคลนออกไปไง แต่เราสั่นสะเทือนของความรู้สึก เออสำนึกรู้คุณ ขอบคุณที่รถคันนี้เนี่ยพาเราไปในทุกๆที่ พาเราไปด้วยความปลอดภัยอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะสั่นสะเทือนความรู้สึกอย่างนี้ออกไป มันก็คือความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ แต่ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสผิดจุด เราดันไปโฟกัสในสิ่งที่เราอยาก ในสิ่งที่เราต้องการมากๆอ่ะ มันก็คือการสั่นสะเทือนในสิ่งที่เราไม่มีไง แล้วเราก็อยาก มันก็คือความขาดแคลน ดังนั้นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ย เวลาเราไปข้างนอก เวลาเราซื้อน้ำ เวลาเราซื้ออาหารเนี่ย แล้วเราได้จ่ายเงินออกไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ สิบ บาท ห้า บาท ร้อย บาท ห้าสิบ บาท ทุกครั้งที่เราจ่ายออกไป ให้เราขอบคุณเงินจำนวนนั้น ให้เราฝึกทำแบบนี้ เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันน่ะเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันน่ะมีนะ จริงๆ ฉันน่ะเป็นคนมี แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสั่นสะเทือนด้วยความรู้สึกขอบคุณ ด้วยความสำนึกรู้คุณเนี่ย เราก็จะสามารถดึงดูด เอ่อ เหตุการณ์ดีๆเข้ามา เรื่องราวดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามา ตามแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไปนะคะ อันนี้จอยก็เลยมาแนะนำวิธีการหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ